อย่างเงี้ยพร้อมเอาดอกเลยครับเนี่ย
อันนี้พร้อมละ
ใช่เราต้องดูภาพรวมเนี่ยตรงนี้จะไม่มียอดอ่อนออกมาเลย
โอ้มัน โอ้มันตันละเนาะ
ใช่ครับ
ตัน
ใช่แต่ว่าเราดูภาพรวมทั้งสวน
ทั้งสวนโดยรวม
ใช่ครับโดยรวม
เอ่อพอทำโคนเสร็จ
แล้วก็แต่งแขนง
แต่งแขนง
ครับเพราะว่า
หลังจากนั้น
เราจะทำให้แขนงมันแห้งก่อนเราถึงจะกักโศก เราพอเราแต่งแขนงเสร็จเราจะฉีดล้างต้นเลย
โอ้ล้างต้น
ครับเพราะว่าเราจะมียาเชื้อรายาหนอนพวกนี้ยามอดยาอะไรอะไรพวกนี้เราจะฉีดล้างต้นใช่ครับเราต้องกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าต่อไปถ้าเรากักน้ำแล้วเนี่ยเราจะฉีดยาไม่ได้เราต้องรอจนว่าเรา
กันไว้ก่อน
กักเสร็จ เปิดตาดอกเราถึงจะใช้ได้อย่างน้อยก็เจ็ดถึงสิบวัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพามาชม หรือว่ามาอัปเดตสวนทุเรียนของลุงยาวบ้านซับเปิบกันนะครับ นะดู ซึ่งปีที่ผ่านมาก็ได้รับผลผลิต เรียกได้ว่าได้หลายตังค์ได้หลายเงินนะครับลุงยาวก็ยิ้มออกชื่นใจ ขอดูปีนี้นะครับ ปีนี้ เห็นลุงยาวแกบอกว่าจะทำให้เยอะกว่าปีที่แล้วคือจะทำลายสถิตินะครับ คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับซึ่งได้รับผลมาแล้วก็หลายปีส่วนที่ลุงยาวแกบอกว่าอันนี้อายุสามปีเศษๆแกจะทำทำดอกทำใบเอ้ยทำลูกแล้ว เดี๋ยวเขาดูนะครับสามปีกว่าจะทำลูก ก็คงจะไม่ พ้นจากความสามารถของลุงยาวไปได้นะครับเพราะว่าสวนของลุงยาวนี่ก็เป็นเรียกเรียกได้ว่าเป็นสวนอันดับหนึ่งของอำเภอวังโป่งเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะครับว่าลุงยาวกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ ในหนึ่งต้นนะครับก็ลุงยาวก็ใช้สปริงเกอร์ถึงสี่ตัวเลยนะครับรอบทิศทาง โอ้แกทำโคนได้อย่างดีมากเลยนะครับเป็นคนที่เอาใจใส่ในสวนทุเรียน ของแกนี่อย่างสุดยอดเลยนะครับ เนี่ย เกษตรกรตัวจริงเลยนะครับ ต้องเอาใจใส่อย่างนี้นะครับสำหรับการทำสวนทุเรียน ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่รับ ผลเต็มไม่เต็มหน่วยอย่างของลุงยาวนี้นะครับ คนที่ทำทุเรียน จะรู้ซึ้งกันเลยนะครับว่าการทำสวนทุเรียนนั้นมันยากขนาดไหน แต่เวลาได้รับผลผลิตแล้วก็ชื่นใจ สวัสดีครับลุงยาว ก่อนอื่นเดี๋ยวติดไมค์ก่อน เสียงจะได้ชัดเจนโอเค
ครับ
ตอนนี้เดือนพฤศจิกายนมันก็ปลายปลายเดือนแล้วนะ
ใช่ไปปลายแล้วครับ
อยู่ในระหว่างการทำขั้นตอนอะไรครับตอนนี้
ช่วงนี้ผมสะสมอาหารอยู่
สะสมอาหาร
ใช่ครับเพราะว่าเราจะทำให้ใบมันแก่
โอ
เนี่ยครับใบ้แก่ตันดำพร้อมที่จะเอาดอก
ต้องทำให้ใบแก่ให้มันตันก่อน
อย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ ใบเขียวเข้มเงี้ยครับ
หลังจากนี้ก็จะ
กักน้ำ
กักน้ำ
ครับแล้ว
ตอนนี้ยังให้น้ำอยู่ใช่ไหมครับ
ให้ครับอย่างนี้ผมให้วันเว้นวันครึ่งชั่วโมง
วันเป็นวันครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
ครึ่งชั่วโมง
เพราะว่าทุเรียนที่สวนที่ทำสารแพคโค
สารอะไรนะ
สารแพคโคบิวทาโซ สารยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับสาร สารบังคับเอาดอก
โอ้บังคับดอกเหรอ
ใช่ครับเราจะโฉบสารผมจะโฉบสารทุกปี
ทุกปีเลย
ใช่ครับเพราะว่าผมมันจะให้มันออกดอกดีด้วย คือไม่ให้มันแตกยอดอ่อนนะครับลุงยุทธ
โอ้
ถ้าเราไม่ทำให้มันแตกยอดอ่อนมันก็คือแตกดอก
แตกดอกเลย
ใช่ครับเพราะว่า
ถ้า ถ้าเผอิญว่ายอดอ่อนมาก็คือ
ไม่ได้ดอก
ไม่ได้ดอก
ครับเพราะว่ามันจะไปเลี้ยงยอดใหม่หมดเลย
โอ้โหกว่าจะรู้วิธีนี้ใช้เวลาศึกษามากี่ปีเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ สามสี่ปีแล้วผมผมทำมาสามสิบปี
สามสี่ปี ตอนนี้ก็รู้ช่องละ
ใช่ครับก็ พอทำได้ครับ
ทำได้ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงรักษาป้องกันมะลงแมลงเนาะแล้วก็การจังหวะที่เขาจะออกดอกออกใบอะไรต่างๆก็พอ
ใช่ครับ ครับ นี่ใบก็เริ่มเขียวแล้วครับลุงยุทธ
อืมเขียวออกดำเลยอะ
ใช่ครับนี่ต้องรออีกประมาณสี่ห้าวันผมก็น่าจะกักน้ำได้
โอ้ตอนนี้ยังให้น้ำอยู่ใช่ไหม
ครับ ให้น้ำอยู่ครับมาดูได้ไง
วันเว้นวัน
ครับ เพราะว่าทุเรียนปีนี้ผมมันจะใบสวยกว่าปีที่แล้ว
เออดูแล้วมันแปลกตาเยอะเลยนะ
ใช่ครับ ผมปีนี้ผมจะทำใบใหญ่มาก ครับ
อืม
มาดูให้ลุงยุทธมาดูตรงนี้ครับ อย่างเงี้ยพร้อมเอาดอกเลยครับเนี่ย
อันนี้พร้อมละ
ใช่เราต้องดูภาพรวมเนี่ยตรงนี้จะไม่มียอดอ่อนออกมาเลย
โอ้มัน โอ้มันตันละเนาะ
ใช่ครับ
ตัน
ใช่แต่ว่าเราดูภาพรวมทั้งสวน
ทั้งสวนโดยรวม
ใช่ครับโดยรวม
เอ๊ะที่ว่าทำโคนนี่เราจะต้องทำทุกปีไหม
ไอ้ตรงเนี้ยเราจะกวาด โคนเฉพาะจะเอาเวลาจะเอาดอก
โอ้เฉพาะเวลาจะเอาดอกเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่เรา สมมติว่าเราจะเอาดอกอาทิตย์หน้าเราก็เริ่ม ตัดแขนงแล้วก็กวาดโคนเลย
แขนงนี่นี่ตัดไปยังครับเนี่ยยัง
ตัดแล้วตัดได้สี่ห้าวันแล้วครับ
ตัดเอออย่างอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ แต่ก่อนแขนงผมจะเต็มต้นเลย
อย่างนี้
อย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมต้องตัดออกครับเงี้ย เราต้องตัดออกเวลาดอกมันออกจะออกด้านข้างตรงเนี้ย
โอ้
ใช่ครับ เนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มมาแล้วลุงรุตเนี่ยตรงเนี้ย
อืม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 
เขาเรียกเนี่ยลองลองซูมดูครับเนี่ย
โอ
เนี่ยครับเห็นไหม
้ เริ่มเป็นตุ่ม
เช้าลงตุ่มเนี่ยเริ่มมาอย่างเงี้ย
เริ่มมา
มันจะออกด้านข้างครับ เนี่ยถ้ากักน้ำมันจะออกเยอะแต่ช่วงนี้มันยังออกไม่เยอะผมจะดูไปเรื่อยๆใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ ยังต้องการน้ำอยู่ใช่ไหมครับ
นี่เลยครับเริ่มมาแล้ว
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่
ครับประมาณปลายเดือนผมมันจะกักน้ำได้
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับที่สวนลุงยาวบ้านซับเปิบ แม่เสียงแต่รถ
ครับเขาเกี่ยวข้าวกัน
เออปีนี้แปลกตาเยอะนะ
ใช่ครับปีนี้ผมทำใบใหญ่มากเพราะว่าถ้าใบใหญ่มันก็อาหารก็เยอะ ครับมันจะออกดอกดีด้วย
คาดว่าปีนี้จะทำทำลายสถิติปีที่แล้ว
ครับแล้วปีนี้มันเพิ่มมาหลายต้นนะครับลุงยุทธ
โอ้หลังจากจากที่ไม่ไม่ติดเลยปีนี้ติด
ครับผมก็มั่นใจว่าน่าจะติดเยอะปีนะเพราะว่าใบของผมมันสวย
โอ้มันสวยจริงๆนะ
ใช่ครับเข้ามาข้างในดูข้างในได้นะครับ ของผมมันจะออกมาทุกต้นพร้อมกันหมดเลย
โอ้เพลินเลยเข้ามาในสวนลุงยาว
เพราะว่าปีนี้ ครับเพราะปีนี้ผมคุม ซี เอ Ratio ได้ดูใบได้เลยครับ มันจะออกเหมือนกันหมดทุกต้นลุงยศแต่ไม่มีใบปีกยิ่งต้นนี้ยิ่งใบใหญ่มาก
โอ้โห
ครับ
อ่าลองเทียบอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูฝ่ามือผมนะครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วไม่มีใบอ่อนปีกออกมาเลยครับ
ไม่มีใบอ่อนคือพร้อมละพร้อมที่จะออกดอก
ใช่ครับพร้อมเต็มที่เลย ถ้าเรากักน้ำคือออกเลยใช่ครับ
ออกเลย แต่ตอนนี้ไม่กักเพราะว่ายังยังจะต้องให้อยู่
ยังใช่ต้องรออีกประมาณสักสี่ห้าวัน
สี่ห้าวันเพื่ออะไรนะ
ใช่ครับ เพื่อว่าให้มันให้มันพร้อมเต็มที่
เต็มที่
ครับมันพร้อมเต็มที่เรากักปุ๊บมันจะออกเลยแล้วลมโชยมาอย่างนี้มันจะออกเต็มกิ่งเลย
เหมือนเหมือนกับคนท้องกันนะ
ใช่ครับ
คนท้องอ่ะน้ำค่ำจะ
ใช่ใช่ใช่ก็เปรียบเหมือนคนท้องครับ
<laughs> เออ
แล้วถ้าใบมันได้ใบมันเขียวเข้มไม่มีใบอ่อนเนี่ยมันจะออกง่ายครับ
ผมถามยามเรายามเอกอันนี้มันอายุนี่กี่ปีนะ
แปดปีครับปีหน้าครับ
เอายังไม่ถึงสิบปีเหรอ
ยังเลยครับแปดปีกว่า
โอ้แปดปี
ครับอันนี้ผมตัดผมตัดยอดนะครับลุงยุทธ
เพื่อไม่ให้มันสูงจัดหรือว่ายังไง
ไม่ให้มันสูงแล้วก็กิ่งมันใหญ่แล้วโคน มันก็จะอ้วนกิ่งต้นมันก็จะอ้วน
อ๋อ เข้าใจแล้วคือคือตัดยอดเพื่อที่อาหารมันจะได้มาเลี้ยง
ใช่ครับ
กิ่ง
ถ้ายอดมันถ้ายอดไม่มีมันก็จะลงกิ่งลงต้นหมดเลย
อ่ามันก็แข็งแรงดี
ใช่ครับอย่างกิ่งเนี้ยสี่ห้าลูกสบายเลยถ้ามันติดให้อะนะ
อ่าสี่ห้าลูกก็คือน้ำหนัก
ครับเราเรารับได้สี่ห้าลูกได้ครับแต่ปีหน้าผมก็จะออกแล้วนะ ตัวนี้มันต่ำเกินใช่ครับ
จะออกเหรอ เอาเอาเพื่ออะไรมันมันต่ำ
เพราะว่าเวลามีดอกหัวสปริงเกอร์แล้วมันตีน้ำมันตี
โอ้ โอ
ใช่ตรงเนี้ยมันจะโดนดอกแล้วมันผสมเกสรไม่ติด
้เออใช่ใช่ใช่ อ่ามันก็จะผลผลเสียมากกว่าผลผลดี
ใช่ครับ ใช่ มันถึงถึงเก็บไว้มันก็ไม่ค่อยติดครับลุงยุทธ เพราะว่าเกสรผสมไม่ได้
เออ
โดนน้ำล้างหมด
อืม
ครับ ปีนี้ผมใบผมจะพร้อมกันหมดเลย
ใบโอ้โหสุดยอดมากผมเห็นเห็นใบตั้งแต่ละต้นนี่
เขียวหมด ครับ ปีนี้ผม
ท่านผู้ชมก็คงจะมีความคิดเหมือนผมนะครับว่าโอ้โหเขาทำได้ยังไงควบคุม
ครับ
สุดยอดมาก
ใบนี่เงาแล้วครับ
ดำออก
ใช่ครับ
เขียวออกดำเป็นเงางาม
ใช่ ครับคือพร้อมออกดอกได้เลย นี่ถ้าผมกักน้ำก็คือออกได้เลย
อันนี้ถ้ามีพรรคพวกที่สนิทกันมาชวนไปเที่ยวนี่คือปฏิเสธเลยใช่ไหม
ช่วงนี้ไปไม่ได้ครับเพราะว่า
<laughs>
ผมต้องเอาดอกก่อนใช่ครับ
ไปไหนไม่ได้
ไม่ได้เลยต้องคุมที่สวนครับ นี่ก็สามปีกว่าเข้าสี่ปีอย่างต้นเนี้ย
อันนี้เข้าสี่ปี
ครับ
โอ้โหมันได้ขนาดนี้แล้วเหรอสามสี่ปีเนี่ย
ใช่ครับผมผมส่วนมากผมจะตัดยอด สองปีกว่าสามปีผมตัดยอด
อันนี้ยังไงนะ
อันนี้คือมันเป็นโรคแล้วผมมาแซม
ผมมาแซมไว้
ครับได้ปีกว่า นะครับแต่ของผมมันปลูกถี่ไปนิดนึง
อันนี้เจ็ดแปดปีใช่ไหม
ใช่ครับรุ่นนี้คือเจ็ดแปดปีหมด
แปดปี
ครับ
เอ่อที่ว่า ลุงยาวบอกว่ามีมีสามปีเศษๆเหรอ
ใช่ตรงนู้นนะครับ
จะเอาลูกแล้วใช่ไหม
ผมสูบสารเรียบร้อยแล้ว
โอ
นี่ก็เริ่ม้ใบแก่ตันดำแล้ว
โอ
ก็น่าจะได้พร้อมกัน
้
ครับ
อ่าตอนนี้ ขั้นตอนน่ะเผื่อว่าคนที่เพิ่งจะติดลูกในปีนี้
ครับ
ขั้นตอนก่อนก่อนที่จะออกดอกมันช่วงเดือน
มันอยู่ที่ว่าใบเราพร้อมหรือเปล่าครับลุงยุทธ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเราใบเราเนี่ยมันมาเร็วก่อนเราก็ได้ก่อน
อืม
เพราะว่าเราจะบอกว่าเดือนนั้นเดือนนี้ไม่ได้ ก็เกิดว่าใบช่วงนี้มันเริ่มเพ เราก็ต้องได้ประมาณปลายปีปีใหม่น่าจะได้ดอก
พิศลาด อืม ครับ
แต่ของผมใบของผมมันดำแล้วมันตันแล้วใช่มันมามันมันพอแล้วที่จะเอาดอกแล้วคือผมจะได้ก่อนเขาปีนะ
มันมาละ มันพร้อมที่จะ โอ้ออกก่อนเขาเลยเหรอ
ออกก่อนเขาประมาณเดือนนึง
อือหือ
ใช่ครับของผมจะเร็วกว่าประมาณเดือนนึง
ราคาเต็มเต็มเลย
อันนี้ยังไม่รู้เลยครับแต่ว่ามันถ้าออกก่อนมันก็จะราคาจะดีหน่อยนึง
นะ ก็ใช่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เออ
ผมว่าทุเรียนผมทำศาสตร์ครับผมบังคับได้ครับลุงยุทธ
บังคับ
บังคับมันออกเร็วออกนี้ได้
ก็แสดงว่ามียาดีใช่ไหมเนี่ยมีสูตรดียาดี
มันก็ยามันก็ไม่ต่างกันมากครับมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ช่วงไหน
อ่าเพื่อนๆชาวสวนที่ดูคลิปนี้สนใจอยากจะปรึกษากับลุงยาวเนี่ยได้ได้เนาะ
ได้ครับผมไม่เคย
ว่าจะใช้ยาตัวไหนอะไรยังไงถ้าอยู่
ใช่ได้ครับได้
ถ้าอยู่ในเขตของอำเภอวังโป่งอยากจะได้ตัวยาดีวิ่งมาหาลุงยาวได้เลย
ได้ครับ
แนะนำได้
แนะนำได้ครับ
บอกเบอร์โทรศัพท์ในนี้เลยครับ
ก็โทรมาหาผมได้นะครับที่ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ หก แปด สอง เจ็ด แปดครับที่สวนลุงยาว
มีสิ่งดีๆรออยู่
ได้ครับได้
โอ้โหสุดยอดมากเนี่ยดูตัวอย่างมันไม่ใช่ว่า ผมโมเมนะครับมาเห็นกับตาเนี่ยมามาเห็นกับตาสัมผัสด้วยมือเนี่ย อืมแกทำได้สุดยอดมาก
เขียวจนเงาครับลุงยุทธ
เออเขียวจนออกเงาอ่ะ
ไม่ให้มาดูเลยผมผมเปิดสวนทุกวันนะครับ เข้ามาดูที่สวนได้นี่ผมกวาดโคนแล้วจะเอาดอกเรียบร้อยเตรียมพร้อมเลย
เออ จะเอาดอก โอ้ ทำทำโคนประมาณสักหนึ่งอาทิตย์
ใช่ครับ
คราวนี้ก็งดน้ำเลย
ใช่เลยประมาณงดน้ำเพราะว่าทำโคนเสร็จแล้วแต่งแขนงให้ให้แขนงที่เราตัดให้มันแห้งก่อน
อ่า
แห้งแล้วทีนี้เราก็ กักน้ำเลย
กักน้ำ
อันนี้ผมบอกไม่ได้ว่ากักกี่วัน
เอ่อพอทำโคนเสร็จ
แล้วก็แต่งแขนง
แต่งแขนง
ครับเพราะว่า
หลังจากนั้น
เราจะทำให้แขนงมันแห้งก่อนเราถึงจะกักโศก เราพอเราแต่งแขนงเสร็จเราจะฉีดล้างต้นเลย
โอ้ล้างต้น
ครับเพราะว่าเราจะมียาเชื้อรายาหนอนพวกนี้ยามอดยาอะไรอะไรพวกนี้เราจะฉีดล้างต้นใช่ครับเราต้องกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าต่อไปถ้าเรากักน้ำแล้วเนี่ยเราจะฉีดยาไม่ได้เราต้องรอจนว่าเรา
กันไว้ก่อน
กักเสร็จ เปิดตาดอกเราถึงจะใช้ได้อย่างน้อยก็เจ็ดถึงสิบวัน
โอ
ใช่ครับเราต้องล้างกิ่งก่อนเพราะว่ามันบางที
้ ล้างกิ่ง
มันมีเชื้อราเราไปตัดเนี่ยเชื้อรามันก็ลงต้นลงโคนได้
เออคือยังไม่ต้องกักใช่ไหม
ใช่
หลังจากพ่นยาแล้วเสร็จเรียบร้อยก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ
กักได้เลย
กักน้ำแล้วเรื่องปุ๋ยอะ
เรื่องปุ๋ยนี่ใส่ไม่ได้เลยช่วงนี้ครับ
โอ้ไม่ได้เลย
เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ปั๊บมันจะแตกยอดอ่อน
งอก ยอดอ่อนออก
ใช่ครับ เนี่ยอย่างใบเนี่ยผมจะให้ดูใบเนี่ย เนี่ยคือมันพร้อมแล้วเพราะว่าใบตรงกลางนี่มันจะเหลืองครับ
โอ้จะจะเป็นเป็นรอย
ใช่ ใช่ มันจะเป็นเหมือนกากปลานะมันจะออกสี ใช่ครับเนี่ย
อืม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 เห็น
มันจะออกสีมันจะเปลี่ยนสีละ
เห็นเด่นชัดเลยเนาะ
ใช่ครับ นี่มันคือสะสมพร้อมจะเอาดอก
อ๋อพร้อมที่จะเอาดอก
ถ้าเรากักน้ำคือได้เลย
โอ้สังเกตสังการถึงขนาดนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับ เราต้องดูว่าถ้าเกิดว่าเราพลาดมันจะไม่ได้เลยปีนั้นเลย
จบการเกษตรมาแล้วป่ะจบเกษตรมาเหรอ
ไม่ครับ ผมก็ศึกษาตามอาจารย์หลายๆท่าน
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่าก็มีทฤษฎีบ้างแล้วก็มีส่วนใหญ่จะเน้น
ใช่ครับ
การปฏิบัติ
ใช่ครับ ใช่
เออแล้วเรื่องระบบน้ำเนี่ยลุงยาว
อืม ระบบน้ำนี้
ทำไมถึงต้องไว้ทั้งสี่ตัวเลยแล้วก็ห่างจากโคนต้นมาเพื่ออะไร
ระบบน้ำนี้อย่างน้อยต้องมีถ้าแปดเก้าปีอย่างน้อยต้องมีตั้งสามหัวครับ
สามหัวอย่างต่ำใช่ไหม
ใช่อย่างต่ำแต่ที่สวนผมนี่สี่หัว เพราะว่า มันด้านหน้าข้างหลัง ด้านหน้าด้านหลังนี่ ข้างหน้าข้างหลังนี่ผมจะเป็นสองแล้วทีนี้ด้านข้างมันจะไม่ถึงครับลุงพิษ
โอ้เลยต้องมีตัวนี้อีก
ใช่ ใช่เพราะว่าบางทีปั๊มเราไม่แรง
ใช่
เราก็ต้องต่อด้านข้างออกมาสปริงเกอร์ให้มันเลยทรงพุ่มดีมากเพราะว่ามันจะโตเร็วมากทุเรียน
เอออย่างเงี้ยให้เลยทรงพุ่มเหรอเอาอย่างตรงเออสมมติตรงนี้แล้วก็ทรงพุ่มอยู่ตรงนี้
ใช่ครับอย่าง ใช่อย่างเนี้ย ถ้าเกิดว่า มันลงมาถึงตรงนี้มันเปียกก็จริงแต่ว่าด้านข้างตรงนู้นมันไม่ถึงครับลุงยุทธ
ครับ อ๋อ
ใช่ครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยข้างในมันมีรากก็จริงแต่ข้างนอกมันก็มีเหมือนกันออกประมาณเกือบเป็นเมตรเลยนะครับ ออกจากทรงพุ่มอ่ะ
ถ้างั้นการที่เราจะตั้งตำแหน่งของของสปริงเกอร์ตัวนี้ก็ต้องกะว่ารัศมีการการพุ่งของน้ำต้องให้เลยทรงพุ่มใช่ไหม
ใช่ครับ อาจารย์หลายท่านนี้แนะนำให้สองสามปีขยับหัวน้ำออกมาเลยนะเพราะว่าต้นให้ญ่เราเอาออกมาเรื่อย
โอ เพราะว่าจะต้องตามตาม
ใช่ครับต้องตามทรงพุ่ม
เอ่อทรงพุ่มนี่หมายถึงว่าต้องน้ำต้องให้เลยทรงพุ่มไป
ใช่ครับ ช่วงเราจะเอาดอกเราอยู่ในทรงพุ่ม แต่ถ้าเราได้ดอกเสร็จเราต้องตีให้เลยทรงพุ่ม
เออ
เพราะว่าเราต้องดึงยอด
อ๋อ
ครับ ถ้ายอดไม่ออกมาหรือมันออกมาช่วง ไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยมันจะร่วงเยอะมาก มันจะไปเลี้ยงยอดอ่อนหมดเลย
โอ้โอ
นะครับ แต่ถ้ามันแตกช่วงเราได้ดอกแล้วมันออกมา
้
ถ้าทำได้ออกเขาเรียก พร้อมทำทำยอดพร้อมดอก
ทำยอดพร้อมพร้อมดอก
ครับ มันจะไปแก่ช่วงไข่เป็ดไข่ไก่ มันจะไม่ดึงอาหารแล้ว
อืม
ครับ แต่ถ้ามันไปแตกช่วงไข่เป็ดไข่ไก่ใบเพสลาดช่วงนี้มีเท่าไหร่ร่วงหมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ พวกนี้มันจะถีบลูกทิ้งหมดเลย มันจะไม่เอา มันจะไปเลี้ยงใบหมด
อ้าว
ครับทำสวนทุเรียนมันจะยากตรงนี้
อืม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 
ครับ ผมถึงต่อ ถ้าเกิดว่าผมได้ดอกเสร็จ ผมจะตีน้ำทั่วทรงพุ่มเลย ใส่พวกฮิวมิกใส่อะไรเข้าไป
เออคือคืออย่างนี้ถ้าเราจะทำเพื่อการค้าใช่ไหมเพื่อการตลาดนี่เราต้องพิถีพิถันแต่ถ้าจะไว้กินเองหลังบ้านนะต้นสองต้นนี่
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องลงทุนมาก
ธรรมชาติไปเลย เออ
เพราะว่าปุ๋ยยามันแพงมาก
อืม
ครับ แต่ว่าถ้าเราทำเป็นเชิงธุรกิจเป็นการค้าเนี่ย เราต้องลงทุนกับมันหน่อย
โอ้ทั้งนั้นแสดงว่าลุงนี่ลงทุนไปในเฉพาะปีนี้เยอะนะเนี่ยเนาะ
เยอะแล้วครับของผมเนี่ยอย่างค่าปุ๋ยค่ายานี่ก็โอ้หลายหมื่นแล้วครับยังไม่ได้ดอกเลย
โอ้ เอาหลักหมื่นเหรอ
ใช่หลักหมื่นนี่แค่แค่แค่ยังไม่ได้ดอกนะครับ
ครับ
ผมบอกเลยทำสวน ถ้าร้อยกว่าต้นขึ้นเนี่ย อย่างน้อยก็เป็นแสนขึ้นครับ
โอ้โหของ
กว่าจะได้ดอก
ของลุงยาวนี่กี่ต้นนะ
ร้อยกว่าต้น
ร้อยกว่าต้นโอ้โห
ใช่ครับ
เนาะ
ปีนี้ผมก็ว่าหมดเยอะอยู่เพราะว่าผมมันต้นใหญ่ขึ้น
แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยตามที่ลุงยาวพูดนี่นะผมว่าเต็มที่เลยปีนี้
ครับปีนี้ผมก็ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวคอยมาอัปเดตอีกทีตอนตอนที่เขาเป็นดอกช่วงหนึ่งแล้วตอนติดลูกช่วงหนึ่งแล้วตอนติดลูกเนี่ยจะมาอัปเดตว่ามันร่วงไหม
ได้ครับ ใช่ครับได้
อ่าสำคัญตรงที่ติดลูกใช่ไหมติดลูกลูกจะอยู่หรือไม่อยู่
ใช่ติดลูกช่วงที่ขึ้นไข่เป็ดไข่ไก่เราต้องรักษาใบให้ได้
อันนั้นอันตรายมาก
อันตรายมากเนี่ยที่เขาที่สวนใหญ่ๆเขาบางทีเขาไม่ได้ลูกก็เพราะว่ามันแตกยอดอ่อน
โอ้คือคุมไม่ให้แตกเลยช่วงนั้น
แตกได้ถ้ามันถ้าเราคุมไม่อยู่จริงเราเร่งให้มันแก่เร็วๆใช่ครับคือว่ามันกลางปุ๊บให้มันแก่เลย
โอ้ต้องยาเร่งให้มันแก่ อ่าโอเค
ได้ครับ
นะสามปี
ใช่ครับตรงนี้สามปีครับตรงนี้เราจะปลูกทีหลังหน่อยนึง
เอ่อผมพามาที่สวนลุงยาวนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นการ หลักวิชาล้วนๆเลยนะครับการสนทนากับลุงยาวเนี่ย
เนี่ยครับส่วนนี้เรา
ก็จะเป็นหลักวิชาการในการทำทุเรียน
ส่วนนี้เราสามปีกว่า
ก็เก็บเกี่ยวเอานะครับในสามปีกว่า
ครับสามปีห้าเดือน
โอ้ต้นต้นมันโตขนาดนี้เลยเนาะ
ครับพวกนี้เป็น นี่เป็นชะนีไข่
ชะนีไข่
ครับอันนี้เป็น นี่ก็ใบพร้อมหมดแล้วครับ นี่ก็เป็นไม่ครับนี่เป็นหมอนทอง
นี่ก็ชะนีไข่เหรอ อ่ะหมอนทอง
หมอนทองใบจะใหญ่นิดนึง แต่ถ้าเป็นชะนีใบจะเรียวๆเล็กๆครับเนี่ยสามปีกว่า
อ๋อข้อแตกต่าง ครับ อ่ะตกลงในสวนนี่มีกี่พันนะครับ
มีอยู่ที่หลักๆก็คือมีอยู่สองพัน
หมอนทองอันดับหนึ่ง
หมอนทองกับชะนีครับ
ก็ชะนี
ครับนอกนั้นก็มีต้นสองต้นพวกหลงลับแลบ้างพวงมณีบ้างอะไรเงี้ยครับ
โอ
ค้รับ
ไหนในหลงลับแลต้นไหนอะ
หลงลับแลผม มันเพิ่งปลูกได้สองสามปีแต่ว่าผมเอาดอกแล้วไม่รู้มันจะติดหรือเปล่า
อ๋อ
ครับ
อันนี้อะอะไร
อันนี้ก็อันนี้เป็นโรคผมไม่เอา
ไม่เอาไม่แต่งไม่อะไรเลย
ครับ ไม่ไม่แต่งทำอะไรไม่ได้เลยนี่คือเป็นโรคฟิวเซ
ปล่อยเขาฟื้นฟูก่อนใช่ไหม
ใช่ครับฟิวซาเรียมลง เนี่ยเริ่มฟื้นแล้วครับใบเริ่มมาละ
อะอะไรลงนะ
ฟิวซาเรียม
ลักษณะมันเป็นไง
มันจะออกเป็นลาเหมือนลาสีชมพูครับแล้วกิ่งมันจะแห้ง ทีแรกเนี่ย
อืม
เพลี้ยจักจั่นฝอยจะกินก่อน
โอ้
ครับพอเพลี้ยจักจั่นฝอยกินแล้วทีเนี้ยเชื้อราซ้ำเลย
ถ้างั้น
ราราสีชมพูหรือว่าฟิวซาเรียมเขาเรียกอะ
ถ้างั้นโดยรวมแล้วในสวนเนี่ยที่หนักๆคือคือต้นนี้ใช่ไหมโดนเต็มๆอ่ะ
ใช่ครับโดนเลย
นอกนั้นก็คือเรารักษาทันหรือว่ายังไง
ใช่รักษาส่วนมากเนี่ยทุเรียนสวนทุเรียนมันจะมีต้นป่วยทุกส่วนครับ
อ่ามันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ครับแต่ว่ามันจะมีเยอะมีน้อยนี่แล้วแต่เจ้าของสวนจะดูแล
เออ
ได้ครับใช่แต่ของผมก็มีครับแต่ของผมมันจะ
ส่วนน้อย
มีน้อยครับ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วไม่กี่เท่าไหร่เลย
อย่างร้อยกว่าต้นของผมมีอยู่สองต้น
โอ้ย
ครับก็ถือว่าแต่ว่าถ้าเป็นลูกถ้าเป็นโรคเราไม่ต้องเอาครับเรารักษาก่อน
อ่ารักษาให้ให้ใบให้ต้นมันรอดก่อนเนาะ
ให้หายก่อน ใช่ครับแล้วปีหน้าเราค่อยเอา
แต่ก็ดูดูใบก็ไม่ขี้ริ้วนะไม่ขี้ริ้วขี้เหร่
ครับ นี่ก็เริ่มฟื้นแล้วครับ
อ่าเริ่มฟื้น
ครับ
แล้วปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ครับปีหน้าค่อยว่ากัน
อันนี้คือสามปี
ใช่ครับเนี่ยสามปีหมดเลย เนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยผมเอาหมดเลยนะเนี่ย
อันนี้ทดลองแล้วใช่ไหมปีนี้ยังไงจะลองดูใช่ไหม
ใช่ใช่อย่างเงี้ยครับ
สามปี
ใช่อย่างเงี้ยก็สามปีครับข้างหลังนี่ก็สามปี ครับ
โอ้โหสามปี เพราะฉะนั้นที่ผมเคยไปถ่ายคลิปที่บ้านรักไทยที่ว่าสามปีติดลูกก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
ไม่ใช่ครับเรา
เขาอาจจะมีวิธีการ
เราไม่ต้องเอาไว้เยอะสักห้าลูกสิบลูก
อ่า
ครับ
บางคนไม่เชื่อนะครับอะไรสามปีมีลูกแล้ว อันนี้ผมเพิ่งมาประจักษ์ เดี๋ยวอีกที
เดี๋ยวมาดูช่วงมีดอก
อีกทีตอนตอนที่ติดดอกแล้วก็ออกลูกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับไอ้ต้นสามปีเนี่ย
ได้ครับได้ ได้ครับ ได้ครับ
สามปีเศษหรือพอดี
สามปีห้าเดือน
เออสามปีห้าเดือน
ถ้าปีหน้าก็สี่ปีเข้าปีที่สี่ครับ
โอ้โหก็ลองลองดูเนาะเอาไว้สักสองสามลูกอะไรเงี้ยเนาะ
ครับสองสามลูกห้าลูกเนี่ยประมาณนี้ไม่เกินเนี่ยครับ
ครับครับ เอายังไงก็ วันนี้ ก็ดีใจที่มาแล้วก็เจอนะครับ
ครับ
ก็ คงจะมี ประโยชน์บ้างสำหรับคนที่เข้ามาชมนะครับนี่คือ ลุงยาวซึ่งเป็นเจ้าของสวนที่อยู่ในเขตของตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวของอำเภอวังโป่งที่
ครับ
เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะครับเพราะว่าการบำรุงรักษาหรือว่าการทำสวนทุเรียนของแกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น ประสบ ความสำเร็จแล้วนะครับ
ผมก็มือใหม่อะเนาะอาจารย์หลายๆท่านก็แนะนำมาผมก็ทำตามท่าน
ครับ
ครับเราก็ศึกษาหลายๆส่วนเอาครับ
ครับ วันนี้คลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปคอยตามนะครับว่าผมจะไปเที่ยวสวนไหนตอนนี้จะเร่งเข้าในสวนทุเรียนเพราะว่าจะเริ่มออกดอกแล้วนะครับ
ครับ
จบแล้วครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ